สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมาแล้วมาแล้วตาชนบทมาแล้วมาทำไมรู้ไหม <laughs> ยายตายังยายตาไม่เคยถ่าย เอ่อเดือนนี้ขอถ่ายก่อนเดือนนี้ขอถ่ายตอนสองทุ่มสี่สิบให้เพื่อนๆดูก่อนนะ เพราะว่าเดือนนี่เดือนอะไร วันนี้วันที่ เท่าไหร่เพื่อนๆ ยี่สิบเอ็ดเออวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนกรกฎา เนาะยี่สิบเอ็ดกรกฎา เนาะนี่ตอน เวลาสองทุ่มสี่สิบยายตาออกมาถ่ายให้เพื่อนๆดู เพราะว่า แต่ก่อนยายตาเคยถ่ายให้ดูบ่อยเนาะแต่ช่วงนี้นี่มันเป็นช่วง มัน ครึ่งเดือนไปแล้วใช่ไหมเออครึ่งปีครึ่งปีพอช่วงครึ่งปีไปแล้ว ก็ ดวงอาทิตย์ตะวันมันจะมืดลงเร็วหน่อยเนาะ เมื่อเดือนที่แล้วเมื่อเดือนที่แล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนานี่แหละ มันจะ คือสว่างนานที่สุดยี่ถึงยี่สิบเอ็ดมิถุนา มันสว่างสว่างสว่างมาถึงยี่สิบเอ็ดมิถุนาใช่ไหมมืดที่บ้านยายตาเคยเล่าให้ฟังว่าบ้านยายตาสี่ทุ่มก็ยังสว่างอยู่แต่ประเทศที่เขาอยู่ใกล้ขั้วโลกอ่ะเขาไม่มีวันมืดเขามีแต่วันสว่างเนาะยายตาเคยเล่าให้ฟังแล้ว เนาะ แต่นี่มันหลังจากนี่นี่วันนี้วันที่เท่าไหร่นะยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมช่วงนี้มันก็จะลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะลงไปมืดมืดเร็วไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงปีใหม่ปีใหม่นี่จะ <laughs> มืดประมาณตั้งแต่สี่โมงห้าโมงเย็นนะเนาะเพื่อนๆนั่นแหละมันไม่เหมือนบ้านเรานะบางคนไม่รู้ก็ไม่รู้ยายตะก็เลยแค่ออกมาถ่ายให้เพื่อนๆดูเฉยๆวันนี้ <laughs> อยากให้เพื่อนๆดู เนาะ แต่ถ้ายายตาถ่ายวันนี้ยายตาก็ต้องโหลดให้เพื่อนๆดูพรุ่งนี้เนาะ แต่ยายตาบอกแล้วว่าวิดีโอยายตาจะช้าลง ช้าจะช้ายายตาจะถ่ายคลิปไว้ เนาะนี่เชอรี่ไม่มีแล้วเพื่อนๆเนาะ อันนี้แค่ออกมาดูบรรยากาศ ไปดูสวนก่อนเดี๋ยวไปดูสวนผักนิดนึงเดี๋ยวยายตาจะพาเพื่อนๆไปดู ข้างหน้าหน่อยเพราะว่ามัน อันนี้อันนี้อันนี้ <laughs> อันนี้อันนี้คือไม่ได้ออกมามา มาโชว์อะไรนะเพื่อนๆวันนี้มาโชว์มาโชว์บรรยากาศตอนสองทุ่มสี่สิบกว่ายายตาจะถ่ายคลิปจบมันก็ มันก็ เกือบสามทุ่มแล้วเนาะเพื่อนๆนี่ยายตาก็พามาดูสวนดูอะไร นี่ยายตาเอาใบนี่มาโรยไว้ตรงนี้ดอกไม้มาโรยไว้ก็ยังไม่ ยังไม่เอ่อ ยังไม่ได้ อันนั้นเลยไม่มีเวลามัน มาบีบให้มันก็ช่างเหอะทิ้งทิ้งไว้อย่างนี้เลยเพื่อนๆนี่เม็ดเขาร่วงเต็มเลย เดี๋ยวปีหน้ามายายตาก็มาโกยพวกนี้ไปทิ้งยายตาก็ปล่อยปล่อยทิ้งไว้ตามธรรมชาติอืม ยายตาต้มเป็ดกินอร่อยอร่อยเพื่อนๆนี่เก็บใบโหระพาไปใส่ เราไม่ได้ใส่เราไม่มีต้นหอมเราไม่ได้ใส่ต้นหอมผักชีใช่ไหม ต้มเป็ดนะเราไม่ได้ใส่ต้นหอมผักชีเราก็เอาโหระพานี่แหละไปใส่โอ้ยใส่เป็นผักเลยเพื่อนๆใส่เป็นขยำขยำเลยกินอุ้ยนี่ยายตาเด็ดไปเด็ดไปครึ่งครึ่งหนึ่งเลยเป็นกำมือเลยอันนี้ยายตาเอาไว้ อันบนเนี่ยแค่เอาไว้จะเอาจะเอาเม็ดนะอันนี้แมงลักเพื่อนๆนี่แมงลัก นี่พริกยายตาจะออกดอกแล้วเพื่อนๆนี่ เนาะสงสัยปีนี้ไม่ดกเหมือนปีที่แล้วมั้ง เนาะนี่ <laughs> เห็นไหมรอยโหระพายายตาเด็ดไปเป็นกำกำมือเลย <laughs> เนาะนั่นแหละ ดูผักหัวยายตาหัวเบ้อเร่อเลย <laughs> ไม่ได้นี่มันแตก <laughs> กินไม่ทันกินไม่ทันเพื่อนๆหอมหอมโหระพามีเพื่อนบางคนหนึ่งก็บอกว่ายายตาอย่าไปต้มใส่โหระพาก็ยายตาใส่ไปแล้วอร่อยแฟนยายตายังชอบกินเลยเพื่อนๆ <laughs> ดูรอยเด็ด เกรียนหมดเลย เนาะ คือต้มก็เหมือนต้มต้มโครงไก่นะเหมือนต้มโครงนะเพื่อนๆใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้มต้มให้มันเปื่อยต้มพอต้มให้มันเปื่อยยายตาก็จะหั่นหอมใหญ่ใส่แล้วก็ใส่เอ่อมะเขือเทศเนาะ ใส่มะเขือเทศแล้วก็ยายตาจะใส่น้ำน้ำมะขามเปียกเนาะ นั่นแหละ บางคนก็ใส่ ต้มใส่นั่นนะใบใบมะขามอ่อนอะไรอย่างนี้เนาะ ยายตาไม่มีก็ใส่น้ำมะขามเปียกเฮ้ยอร่อยจนแฟนยายตาบอกว่าอร่อยอร่อย <laughs> เนาะยายตาก็กินว่าอร่อยดีแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวต้มคราวต่อไปเดี๋ยวยายตาจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ นี่ นี่ นะ นะนี่ นี่แหละสามทุ่ม สะท้อนแดดมันคงไม่สวยนะมาพามาดูบรรยากาศตอนนี้ วันนี้ชมบรรยากาศนะเพื่อนๆสวนเสริญอะไรเคยเห็นหมดแล้ววันนี้เอาบรรยากาศ <laughs> นี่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 โชว์โชว์โชว์ <laughs> ตัวหอยทากมันมากิน มันออกมากินนี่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  เอ้ยโอ้ยนี่ยายตาเหยียบเข้าไปแล้วด้วย นี่ขนาดฝนไม่ตกนะเพื่อนๆเอ้ย จะไปเลือกผักยายตา เห็นเนาะ นี่นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย มาโชว์บรรยากาศแล้วมาโชว์มะเขือเทศนะ ดูแฟนยายตาพรวนดินไปได้แค่นิดเดียวเอง หยุดมันมันแข็งฝนมันไม่ตก ว่าฝนจะตกมันก็ตกแค่นิดนิดหน่อยหน่อยนี่เขาบอกว่าเขือเชอรี่ยายตาซื้อมากินนะยายตาเอาเม็ดมันมาลองปลูกดูเพิ่งลองปีนี้เอง เนาะนู่นนู่นก็เหมือนกันเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆเนาะ นั่นแหละ เนาะ ตู้ยายตาจะ จะมาทำตรงสตรอเบอรี่นี่ไม่ได้ทำเลยโอ้ยเดี๋ยวปีหน้าจะมีสตรอเบอรี่กินไหมเนี่ยเพื่อนๆอันเก่าก็ตัดทิ้งแล้วนู่น เนาะ ยายตาจะมาถอนหญ้าออกยายตาจะเอาแขนงมันมาปลูกตรงหอมนั่นแหละเดี๋ยวจะถอนหอมออกเหมือนกัน เอ้ยมะเขือเทศเอออันนี้ ของยายตาเองนะเนี่ยเพาะพันธุ์เองนะเนี่ย เอ้ยนู่นนู่นนู่นอืม นั่นแหละ ไป ไปดูหลังบ้านนิดนึงวันนี้มาโชว์บรรยากาศ เครื่องบินเครื่องบิน แตงกวากันเลยเยอะแยะนี่ดู มาดูไอ้นี่ยายตะ หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งดูเขาออกดอก นี่ดอกเต็มไม่รู้จะมีเม็ดหรือเปล่าถ้ามียายตะจะเก็บเม็ดไว้ เห็นปีที่แล้วมีไม่เยอะแต่มันเขาร่วงไปมันเขาก็ออกเขาก็ งอกนะ ดู นี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเห็นเห็นดินร่องตรงที่ยายตะเคยเดินตัดหน่อไม้ไหมมองเห็นไหม <laughs> เนาะ รั้วยายตะก็ยังรั้วก็ยังไม่ได้ตัดต่อไปอีกนะเพื่อนๆดู <laughs> ยังอยู่นู่น ยังไม่ได้ตัดไปอีกเลย เนาะ ทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะแล้วแต่อากาศมันร้อนด้วยงานของเราเองนะเพื่อนๆทำตอนไหนก็ได้ ยังไม่แน่ใจเลยว่าเขาจะให้ตัดหรือเปล่ารั้วนะปกติเขาให้ตัดเดือนตัดเดือนตุลาอย่างต้นไม้อะไรนี่เขาให้ตัดเดือนตุลานะรั้วเนี่ย รั้วนี่ไม่รู้ว่าเขาให้ตัดหรือเปล่าเยตาแต่ว่าเยตาอยู่บ้านนอกบ้านนอกอย่างนี้ไม่เท่าไหร่ทั้งในเมืองนะเขา ต้องให้ตัดเป็น เป็นเดือนเดือนนะเดือนนู้นเดือนนี้ ถ้าตัดแบบนี้เขาแจ้งตำรวจมาจับซวยเลย <laughs> แต่เยตาอยู่ชนบทชนบทไม่มีใครแจ้งหรอกเพื่อนๆ <laughs> เริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวยายตาจะพาไปดูหลังบ้านนิดนึง หลังบ้านข้างถนน อืม อืม อืมเห็นไหมเพื่อนๆเห็นทางที่ยายตาเดินไหม <laughs> นี่ไงไม่แต่คนถามหานักหนาว่าต้น ไหนหน่อไม้ฝรั่งยายตาไม่เห็นมีต้นเลย <laughs> ไม่เห็นมีต้นเลยเห็นหรือยังทีนี้ <laughs> ยายตาบอกแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆ <laughs> เห็นหรือยังเห็นหรือยัง นี่แหละ ต้นหน่อไม้ฝรั่ง อืม ดู มันแห้งดูดินมันแห้งนี่รอบสอง รอบสองมาแล้วนี่แต่ไม่สวยเพื่อนๆยายตาบอกแล้วว่าปลูกถ้าเขาอยู่นี่เขาต้องปลูก เขาต้องปลูกเป็นช่วงเป็นเวลานะถ้าเราซื้อเม็ดเขามาเม็ดเม็ดอะไรก็แล้วแต่เม็ดผัก เม็ดอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีวันเดือน ปีให้เราปลูกว่าปลูกช่วงไหนอะไรยังไงอย่างนี้นะอืมเห็นไหมนี่มันปลูก ปลูกรอบสองมันไม่สวยเลยเนาะนี่ยายตามาเด็ด พอได้เด็มกินนะเนาะแต่มันมันไม่สวย นะแต่มันก็พอได้กิน นี่ยายตาเพิ่งเห็นว่าเห็นแขนง แขนงคะน้าที่ยายตาตัด นี่มันเริ่มมาแล้วแขนง ที่เราตัดออกที่เราตัด ตัดหัวเขาออกมันก็จะมีแขนงมาอย่างนี้มันก็จะมีหัวเล็กๆให้เราเก็บกินไปเรื่อยนะ ดอกกระหล่ำดอกกระหล่ำเนาะ นี่ถั่วได้เวลาตัดอีกแล้วเนาะ นั่นแหละเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันหลังบ้านนิดนึง เดี๋ยวตาจะไปดู ฟุตบอลและฟุตบอล เยอรมันฟุตบอลหญิงเยอรมัน นะนี่แหละ สวนบ้านเยตะมีแต่คนถามว่าบ้านเยตะเห็นสวนกว้างจังเลยกี่ไร่เยตะก็เคยบอกไปแล้วสามไร่กว่าๆเพื่อนๆบ้านเยตะแล้วเยตะก็บอกไปแล้วว่า ถึงว่า เห็นที่เยอะๆอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าจะจะรวยนะเพื่อนๆเพราะว่าที่มันไม่มีประโยชน์อะไรเพื่อนๆเพราะว่าเขาไม่ได้ให้เราสร้างบ้านสร้างอะไรอีกแล้ว ถ้าจะสร้างมันต้องคิดหนักเองนะแล้วเราจะแบ่งขายแบ่งอะไรมันก็ไม่ได้มันไม่เหมือนไม่เหมือนบ้านเราเนาะโน้นด้านโน้นเยตาเคยเล่าให้ฟังที่ด้านโน้นนะ นั่นนะถ้าจะซื้อนะถูกๆเองแต่ซื้อมาทำอะไรล่ะเพื่อนๆค่าวัดจะแพงกว่าด้วยไป ค่าวัดจะแพงกว่าซื้อด้วยซ้ำไป <laughs> เนาะนั่นแหละ ก็เลย เพราะว่ามันมันมันทำอะไรไม่ได้แล้วนี่อย่างนี้อย่างนี้บางทีนะถ้าเยตาขายสมมติว่าเยตาจะขายขายทั้งที่ขายทั้งบ้านอ่ะบางยังหาคนซื้อยากด้วยซ้ำไปเพราะว่ายังไง บางคนมันเขาดูแลยากนะถ้าคนเขาไม่ชอบอ่ะถ้าคนมันอยู่ที่คนชอบอ่ะเนาะ ตอนที่เยตาเคยเล่าให้ฟังตอนนั้นที่แฟนเยตามา มาซื้อที่ตรงนี้นะเขาเขาอะไรนะเขาประมูลนะมีแฟนเยตาคนเดียวมาประมูลที่ตรงนี้เพราะที่มันเพราะที่มันมันเยอะนะบางคนเขาดูแลไม่ทั่วถึงนะ เขาดูแลแบบที่เยตาเคยบอกให้ฟังนะตัดหญ้าเหมือนสนามฟุตบอลเลย นะเขาจะดูแลอย่างดี แต่เยตาดูแลแบบง่ายๆเห็นไหมถึงอยู่ได้ <laughs> ถ้าดูแลแบบคนอื่นเขานะโอ้ย งานเยอะงานเยอะ <laughs> นี่ ของไม้เยตาก็ยังมีอยู่บ้างนะ นี่พรุ่งนี้ก็จะเก็บเพื่อนๆ จะเก็บสำรับแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์จะมีแขกมาหา <laughs> หมดเวลาตากแล้วแฟนเยตาบนแล้ว <laughs> ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย เดี๋ยว ไปดูนิดนึง ไปดูว่าเยตา แต่เยตาคิดว่าเยตาจะโหลดคลิปนี้ก่อนคลิปคลิปวันนี้นะเยตาทำคลิปวันนี้ตัดองุ่นตัดกิ่งองุ่นให้เพื่อนๆดูแต่เยตายังไม่ได้โหลด เนาะ ไม่แน่ดูก่อนดูก่อน นี่ดอกไม้เยตายังสวยอยู่ โอ้ยจะมาโอ้ยเพื่อนๆเยตาโดนโดนไอ้นั่น โดนเออเขาเรียกว่าอะไรน้ำกุหลาบเกียว นี่สวยไหม หอมหรือเปล่าดอกนี้ หอมจืดจืด <laughs> หอมจืดจืดเนาะสวยเนาะ ตรงนี้ยายตาก็ยังไม่ได้มาเก็บมาเกี่ยวมาอะไรเลยนี่ยายตาบอกแล้วว่ายังไม่ได้ถอนออก เดี๋ยวรอให้เขา เดี๋ยวรอยายตามีเวลาก่อนช่างเหอะแถวๆนี้นะ ปล่อยเข้าไปเม็ดเยอะแยะเลยนี่ ดอกดอกอะไรนะยายตาเคยถ่ายให้ดูแล้วเนาะ ดอกผีเสื้อเดี๋ยวเขาก็โรยเดี๋ยวเขาก็ขึ้นเองเนี่ยแต่ว่าดูเวลาเขาเขาเวลาเขาไอ้นั่นแล้วมันไม่สวยเลยเนาะ เวลาเขา แห้งแล้วไม่สวยเลยแต่ปกติมันจะมีดอกไม้เยอะกว่านี้นะแต่อันนี้มันคือว่าฝนมันไม่ตกมันแห้งนะดอกไม้มันเลย ขุบไวอะไรอย่างนี้มันเลยไม่สวยเนาะนี่ยายตา ทำความสะอาดวันนี้ดูนี่ องุ่นสองปียายตาบอกสามปีไม่ใช่มันสองปีเองนี่ปีที่สอง ปีที่สองนี่ห้าต้น ต้นนี้ต้นนู้น ยายตาเคยเล่าให้ฟังอยู่เสมอเสมอว่ามีเพื่อนเขาอยากได้ให้ยายตา เพาะไว้ให้แล้วเขาไม่เอาไม่เอายายตาก็ขุดขุดทมทมนี่สองปี ปีที่สอง นี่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 เห็นไหม อืม เนาะ อืมมีเพื่อนบางคนก็บอกให้ยายตาพาชิมกีวีสุกตอนสุกเดี๋ยวยายตาจะพาชิม อร่อยสุดๆเลยนี่ เสียดายจังร่วงหมดอีกละมั้งนี่ <laughs> ยัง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 พอได้ชิมอยู่พอได้ชิมอยู่ <laughs> เนาะ อร่อยเพื่อนๆกีวีนี่ เนาะ นั่นแหละโอ้ยนี่นู่นนู่นเดี๋ยวให้ดูตะวันก่อนนู่นตะวัน สองทุ่มโอ้ยมันจะสามทุ่มแล้วมั้งเพื่อนๆยายตาออกมาเมื่อกี้สองทุ่มสี่สิบ อันนี้มัน สิบสามสิบสี่สิบห้านะสิบสี่นาทีแล้วเกือบสามทุ่มแล้วเพื่อนๆ เนาะนี่ เนาะ ยายตาเห็นบรรยากาศมันยังไงอะ มันยังดีอยู่วันนี้ยายตาก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆไว้ดูเนาะ เพราะยายตาไม่เคยได้ถ่ายให้ดูนานแล้วบรรยากาศตอน สามทุ่มนะถ่ายแต่เดือนที่แล้วเดือนนี้ยังไม่ได้ถ่าย นี่ข้าวสาลีเขาเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วนะเพื่อนๆนะช่วงนี้ก็พยายามเก็บเกี่ยวกันพอฝนตกมาเปียกก็ลำบากเนาะ เหมือนบ้านเรานั่นแหละแย่งรถกันนะเนาะแย่งรถกันเกี่ยวต้องรีบเกี่ยวเนาะ แถวๆนี้ไม่รู้ว่าวันไหนเกี่ยวบางทีเกี่ยวกลางคืนถ้ากลางวันเครื่องชั่วหน่อยยายตาได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ นั่นแหละ <laughs> ไม่ได้ตัดเลยเพื่อนๆ <laughs> ยังไม่ได้ตัดยังไม่ได้ตัด <laughs> เอ้ยนี่ <laughs> เนาะ จ้าแค่นี้แหละเพื่อนๆ <laughs> สองสองจะสามทุ่มแล้วยายตายังไม่ได้กินข้าวเลยแฟนยายตากินเข้าไปแล้วแหละยายตาจะกินต้มปลาต้มเป็ดต้มเป็ด อร่อยอร่อยเพื่อนๆใส่ใส่ใบโหระพาเป็นกำเลยกินเป็นผักอุ้ยอร่อย แต่ก่อนเราเคยกินแกงเขียวหวานเนาะก็ใส่ใบโหระพานิดๆหน่อยๆเนาะ เรายังไม่รู้รสชาติความอร่อยของเขาเลยแต่อันนี้ยายตาโอ้เป็นช่วงเป็นกำมือใหญ่ๆเลยอุ้ยอร่อย เนาะ โหระพาของเราเอง มีเพื่อนก็ถามว่าเก็บไว้ยังไงเยตาไม่ค่อยเก็บเยตาเยตาก็ตัดเก็บ ใส่ช่องฟิตไว้แต่เยตาไม่ค่อยได้กินหรอกโหระพาผักชีอะไรอย่างนี้เพราะว่าเยตาพอหน้าหนาวเยตาก็กลับนี่ยังโหระพาเยตากิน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 ไปถึงเวลากลับเยตากลับเนาะ ทีนี้พอช่วง ตอนเยตามานั่นแหละถึงได้กินประมาณเดือนสองเดือนนะกิน กินของในตู้เย็นนะเนาะนั่นแหละ กินโหระพาอะไรอย่างนี้นะนี่มันก็มาใหม่อีกแล้วเนาะ จ้าแค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงคิดถึงวันนี้มาโชว์บรรยากาศนะเพื่อนๆมาโชว์บรรยากาศ บรรยากาศตอน เกือบสามทุ่มเกือบเกือบสามทุ่ม เนาะ โอเคจ้าคิดถึงคิดถึงไวน์เทรา ภาษาเยอรมันสอนภาษาเยอรมันก่อนไวน์เทรา สามเอ่อสามทุ่มก็ สามทุ่มก็ einundzwanzig Uhr เนาะ สามทุ่ม einundzwanzig Uhr ภาษาไทยวันละคำ <laughs> green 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 สีเขียว green เนาะ <laughs> จ้าแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงคิดถึง ไหนล่ะหาที่กดไม่เจอโอ้